แม้จะขาด key man คนสำคัญในเกมรับอย่างกาเบรียลมากันเยส หากแต่นั่นไม่ใช่ปัญหาสำหรับอาร์เซนอล เมื่อพวกเขามีบรรดาตัวสำรองอย่างคริสเตียนมอสเกราและเปียโรอินคาปิเย่สามารถลงมาทดแทนสลับหมุนเวียนในตำแหน่งเซนเตอร์ได้แบบไร้รอยต่อ บวกกับวิลเลียมซาลิบากองหลังตัวหลัก ก็พร้อมก้าวขึ้นมาเป็นพี่ใหญ่คุมแผงแบ็กโฟร์ผลลัพธ์ที่ออกมาคือเกมรับอาร์เซนอลยังคงเหนียวแน่นแข็งแกร่ง และเสียประตูยากเหมือนเดิมครับ อย่าง 2 เกมหลังสุดที่ไม่มีกาเบรียล พวกเขาก็เจอบททดสอบด่านยากทั้งศึกนอร์ทลอนดอนดาร์บี้กับสเปอร์ ต่อด้วยโปรแกรมแชมเปี้ยนส์ลีกกับบาเยิร์นมิวนิก แต่ปืนใหญ่ก็ทำผลงานยอดเยี่ยม ชนะรวดทั้ง 2 นัด ยิงไป 7 ประตูและพลาดท่าเสียเพียง 2 ลูกเท่านั้น แน่นอนว่าคนที่ต้องพูดถึงและยกเครดิตให้คือวิลเลียมซาลิบา ที่ยืนเป็นแกนหลักออกสตาร์ตตัวจริงทั้ง 2 แมตช์โดยเฉพาะเกมเมื่อคืนกับเสือใต้ที่เซนเตอร์ฝรั่งเศส ต้องท้าดวลกับกองหน้าระดับพระกาฬอย่างแฮร์รี่เคนทว่าซาลิบาตามติดปิดตายเอาอยู่เกือบทุกจังหวะ แม้จะมีช็อตชวนหวาดเสียวอยู่บ้างทว่าการเล่นภาพรวม ต้องบอกว่าวิลเลียมซาลิบาทำได้ยอดเยี่ยมมาตรฐานไม่เคยตก นี่แหละทีมรักของผมค่ำคืนนี้เป็นบรรยากาศที่บ้าคลั่งมากๆซาลิบาโพสต์ไอจีส่วนตัวหลังจบเกม โอเค ถึงตรงนี้นอกจากฟอร์มในสนามจะทำผลงานน่าประทับใจแล้ว อีกเรื่องที่เจ้าตัวสร้างสีสัน และกลายเป็นที่รู้กันในหมู่เดอะกูนเนอร์สคือแต่ละเกมซาลิบามักมีช็อตชวนอมยิ้ม โดยเฉพาะทุกครั้งที่เพื่อนร่วมทีมยิงประตู นี่ตั้งตารอได้เลยว่าเซนเตอร์ปืนใหญ่ มักทำอะไรปั่นๆ หลุดๆรั่วๆคาดไม่ถึงเสมอครับ อย่างประตูแรกเกมเมื่อคืน หลังยูเลียนทิมเบอร์โหม่งเตะมุมพาทีมขึ้นนำ1-0 นักเตะอาร์เซนอลก็วิ่งไปดีใจกันแถวมุมธงเหมือนทุกครั้ง ทว่าซาลิบาที่ตามมาแจมด้วยอีกคน จะให้ฉลองปกติก็ดูธรรมดาไปหน่อย ทันทีที่วิ่งตามมาเฮกับเพื่อน เซนเตอร์ปืนใหญ่ก็ยินดีกับซาก้าคนแอสซิสต์โดยการตบหัวไปหนึ่งพัว เท่านั้นไม่พอจังหวะก่อนเข้าไปกอดคอเพื่อนร่วมทีม เจ้าตัวยังพยายามกระตุ้นปลุกเร้าแฟนบอลดูสะใจกว่าใครเพื่อน เอาล่ะจากประตูแรกสลับไปช็อตขึ้นนำ2-1 นาที 69 หลังโนนี่มาดูเอเก้ tap in ซัดจ่อๆไม่เหลือ ภาพต่อเนื่องระหว่างที่ทุกคนกำลังรวมกลุ่มดีใจกันแถวมุมธงไทม์ไลน์เดียวกันซาลิบาไม่รู้โผล่มาจากไหน จู่ๆพี่แกตีมือว่ายน้ำท่าฟรีสไตล์มาแต่ไกลได้ไปอีกหนึ่งฮาครับ ยังไม่นับเกมก่อนกับสเปอร์ที่หลังทีมได้ประตูจากเอเบริซี่เอเซ่อาจด้วย passion อารมณ์ร่วมในเกมกำลังพุ่งพล่านช็อตวิ่งตามไปฉลองประตูกับเพื่อนร่วมทีม ถ้าสังเกตเดแคลนไรซ์ที่อยู่ใกล้ๆกะยื่นมือมา tag กันตามปกติ แต่ซาลิบาสุดกว่านั้น เมื่อเจ้าตัววิ่งมาตบไรซ์หน้าสั่นคือแทนที่จะตบมือแกดันไปตบหน้าเพื่อนซะงั้น เรียกว่าโมเมนต์รั่วๆของวิลเลียมซาลิบาทำเอาหลายคนแซวว่าถ้าดีใจกันแบบนี้ อีกหน่อยเพื่อนไม่อยากยิงประตูแล้วนะ กลายเป็นว่าหลังๆทุกครั้งที่ทีมทำประตูได้ นอกจากจะดีใจกับคนยิงแล้วไทม์ไลน์เดียวกันเชื่อว่าเด็กปืนไม่น้อย ยังมองหาโฟกัสซาลิบานี่แหละ ว่าเซนเตอร์ของพวกเขามีอะไรแปลกๆอ๊องๆ ภาพสะใจกว่าคนยิงให้เห็นอีกไหม โอเค เห็น action รัวๆ energy ล้นๆ แบบนี้ อีกมุมอีกด้านหลังฉลองประตูเสร็จสรรพซาลิบามักมีโมเมนต์น่ารักกับเพื่อนร่วมทีมเสมอครับ โมเมนต์ที่ว่าคือหลายครั้งหลายหนเวลาเพื่อนยิงได้ แกมักชี้นิ้วยกเครดิตให้เพื่อนคนนั้นๆ เพื่อให้เจ้าของประตูได้ฉลองกับแฟนบอลเต็มที่ จะคู่หูคนสำคัญอย่างกาเบรียลมากันเยส หลายปีก่อนก็เอ็ดดี้เอ็นเคเทียเพื่อนเก่า รุ่นพี่อย่างอเลฮันโดทรอสซาก็เคยได้รับสิทธินั้น กระทั่งเกมเมื่อคืนกับช็อตมาดูเอเก้ซัดโล่งๆพาทีมขึ้นนำ และนั่นกลายเป็นประตูแรกของเจ้าตัวในสีเสื้ออาร์เซนอล จังหวะมาดูเอเก้แยกไปเฮกับแฟนบอล ซาลิบาไม่ลืมเข้าไปชี้นิ้วที่เพื่อนร่วมทีม ก่อนจะจับมาดูเอเก้หันหลัง พร้อมกับชี้ย้ำๆไปที่ชื่อของเพื่อนที่สกรีนอยู่ด้านหลังเสื้อ อารมณ์แบบคนนี้เพื่อนผม เฮให้เขาดังๆหน่อย สำหรับวิลเลียมซาลิบา ต้องบอกว่าเขาทำแบบนี้กับเพื่อนทุกคนแทบทุกครั้ง ยิ่งใครต้องการประตูเรียกความมั่นใจแล้วยิงได้ นี่แกพร้อม cheer up support เพื่อนสุดๆ จะว่าไปนักเตะแบบซาลิบานี่โคตรสำคัญกับทีมครับ โดยเฉพาะการสร้างบรรยากาศเพิ่มระดับความเข้มข้น passion อารมณ์ร่วม รวมถึงเป็นตัวกลางระหว่างเพื่อนร่วมทีมและแฟนบอลได้อย่างยอดเยี่ยม ผมชอบ passion นักเตะคนนี้นะ ทุกครั้งที่ฉลองประตูกับเพื่อนในทีม มันให้อารมณ์เหมือนเขายิงได้เองเสมอ ฤดูกาลนี้ซาลิบายังยิงประตูไม่ได้ แต่หลังเห็น action ของเขาแต่ละเกม ผมชักอยากให้เขายิงได้แล้วสิ เขาเป็นแบบนี้เสมอ นี่แหละ DNA ของอาร์เซนอล ซาลิบาก็เหมือนแฟนบอลที่ได้ลงสนามไปเล่นให้ทีมรัก ทุกครั้งที่อาร์เซนอลยิงได้ ฉันมักมองหาเขาเป็นคนแรก การฉลองของเขากับเพื่อนทุกคนที่ยิงประตูได้เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ ทุกการแสดงออกของนักเตะคนนี้บ่งบอกว่าเขารักอาร์เซนอลโดยไม่ต้องอธิบายเป็นคำพูด ซาลิบาสุดเหวี่ยงจริงๆนะ หวังว่าวันหนึ่งเมื่อเขายิงได้จะมีคนทำแบบนี้กับเขาบ้าง มีนักเตะไม่กี่คนที่พร้อมดีใจฉลองประตูมากกว่าคนยิงซะอีก และวิลเลียมซาลิบาคือหนึ่งในนั้น เหล่านี้คือคอมเมนต์ความเห็นของเดอะกุนเนอร์สที่มีต่อซาลิบาเซนเตอร์คนสำคัญของพวกเขา ก็อย่างที่บอกเลยครับสำหรับวิลเลียมซาลิบา นี่ไม่ใช่แค่กองหลังผลงานยอดเยี่ยมไว้ใจได้ แต่อีกมุมเจ้าตัวยังเปรียบเสมือนผู้สร้างบรรยากาศพลังบวก แรงกระตุ้นชั้นยอดในทีมด้วย passion อันล้นเหลือ ไม่แปลกที่ซาลิบาจะได้รับความรักจากแฟนอาร์เซนอลอย่างท่วมท้น ที่สำคัญเห็นเปี่ยมด้วยภาวะผู้นำนิ่งเกินวัยแบบนี้ ต้องไม่ลืมว่าปัจจุบันซาลิบาเพิ่งอายุ 24 เองนะ แถมล่าสุดเพิ่งต่อสัญญากับทีมไปจนถึงปี 2030 หรืออีก 5 ปีนู่นเลย เรียกว่าเป็นแกนหลักให้ปืนใหญ่ยาวๆ แถมรักทีมเข้าเส้นเลือดแบบนี้ เผลอๆเราอาจได้เห็นวิลเลียมซาลิบา ขึ้นแท่นตำนานคนต่อไปของอาร์เซนอลก็เป็นได้ครับ และทั้งหมดคือ The Moment ฟุตบอลชั่วขณะหนึ่ง เพราะฟุตบอลอยู่กับเราทุกชั่วขณะ